ตลอดค่ะ แล้วก็ครั้งนี้มีโอกาสได้กลับมาค่ะ ก็ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณเซ็นทรัลเวิลด์ที่ให้โอกาสดีๆแบบนี้นะคะ ที่ให้หนูได้มางานในวันนี้ ก็ดีใจมากๆ
ไม่ว่าซันนี่จะมากี่ทีแฟนคลับก็รอต้อนรับตลอดเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็รู้สึกตกใจเหมือนกันค่ะ ไม่คิดว่า จะมี เพื่อนๆคนไทยที่ชื่นชอบหนูด้วย เพราะว่าเอาจริงๆแล้วหนูไม่ค่อยได้มาทำงานที่นี่สักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ ทำงานหรือว่า base ก็ยังอยู่ที่ประเทศจีน เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณซันสตาร์ไทยทุกคนค่ะที่มาให้กำลังใจในวันนี้
เห็นว่ามีแฟนคลับจีนบินมาด้วยนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณเซี่ยๆค่ะเซี่ยๆ เซี่ยๆนี่มัน
อ่ะแล้วมาตรุษจีนที่ไทยแผนทำอะไรบ้างอย่างเช่นแบบ อยู่กับบ้านครอบครัวอะไรอย่างงี้ไหม
ครั้งนี้ก็น่าจะขออยู่บ้านยาวๆค่ะ เพราะว่าอย่างปีที่แล้วหนูได้มีโอกาสสัมภาษณ์กับพี่ๆเหมือนกันค่ะ ก็บอกอยู่เหมือนกันว่า เพราะว่าช่วงโควิดหนูไม่ได้มีโอกาสได้กลับมาที่เมืองไทยเลยครั้งนี้โควิดดีขึ้น ก็ถ้ามีโอกาสหนูก็อยากจะอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วย ครั้งนี้ตรุษจีนก็พอดีค่ะ งานก็ทำเสร็จหมดแล้ว ก็เลยอยากจะพักยาวๆสักช่วงหนึ่งใช่
พักไปเลยนะ
พักไปเลย
ไม่มีพาไปเที่ยวไหนเหรอคะ
ตอนนี้ยังไม่ได้คิดแผนค่ะว่าจะไปเที่ยวไหน เพราะว่าสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ากลับมาเมืองไทยก็เหมือนได้พักผ่อนแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยอยู่แล้วใช่
กี่วันกี่วัน
กี่วันนะคะ ตอนนี้น่าจะ อยู่เป็นเดือนนะคะน่าจะอยู่เป็นเดือน
โอ้ทั้งคืนเลย
ใช่ค่ะใช่
แสดงว่ามีโปรเจกต์อะไรอยู่ที่นี่หรือเปล่า
ณตอนนี้อะคะณตอนนี้ยังไม่มีค่ะ ยังไม่มีค่ะ แต่ในอนาคต ตอนนี้กำลังดิวแล้วก็ยังคุยอยู่ค่ะ ในเรื่องแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะ ก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาส ถ้ามีงานที่ไทยหรือว่ามีผลงานที่ไทยก็ฝากพี่ๆทุกๆคนช่วยติดตามด้วยแล้วกัน
แล้วที่ดิวกันอยู่มันเป็นโปรเจกต์อะไรอ่ะ ที่ดิวกันอยู่มันเป็นโปรเจกต์อะไรมันเป็นหนังหรือมันเป็นอะไร
ก็ในส่วนของหนังหรือซีรีส์นะคะ ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถติดต่อหนูได้ค่ะ แล้วก็ <laughs> แต่ก่อนอื่นก็คือเป็นงานเพลงเนี่ยแหละค่ะ
งั้น
ที่ตอนนี้กำลังเตรียมอยู่ แต่ว่ายังมีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ยังต้องโคกับ เพราะว่าไทยจีนเนี่ยค่ะมันก็เลยต้องโคกันหน่อย อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงใช่
พูดถึงอัลบั้มหน่อย
ใช่
อัลบั้มตอนนี้เป็นไงบ้าง
อัลบั้มเหรอคะอัลบั้มแรกที่เพิ่งปล่อยมาเมื่อช่วงเดือนปลายพฤศจิกาที่ผ่านมาค่ะ ก็ ในอนาคตก็ยังมีอัลบั้มอีกค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูยังให้เวลาแน่ชัดไม่ได้ เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการเตรียมตัวอยู่ แล้วก็อาจจะมีซิงเกิลไทยด้วย แต่อันนี้ก็คือยังจะต้องรอไปก่อนค่ะ ถ้ามีเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะมารีบบอกพี่ๆทุกๆคนเลย
แต่ตอนนี้เห็นเหมือนแบบว่าทัวร์จีนบ่อยมากทัวร์คอนเสิร์ตที่จีนตลอด
ใช่ค่ะใช่
คือทั้งปีนี้เลยไหมอะพี่ซันนี่
ช่วงคือหนูช่วงหนูทำทัวร์คอนเสิร์ตตั้งแต่ช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิ ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกค่ะ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆ จนถึงตอนนี้เพิ่งจบไปเมื่อวันซืนก็คือทัวร์ของกวางโจว แล้วก็เดี๋ยวในอนาคตก็ยังมีที่เฉินตูอีกค่ะ แล้วก็ยังจะมีเรื่อยๆค่ะ ก็ยังคุยกับทางพี่ๆทีมงานอยู่ค่ะว่าแบบเป็นไปได้ไหมแบบทัวร์นี้ ทัวร์มาไทยด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ถ้ามีโอกาสใช่เพราะว่าตัวหนูเองก็อยากกลับมาที่บ้านบ่อยๆ แล้วก็มาทำงานที่บ้านบ่อยๆเหมือนกัน
ก็แสดงว่าส่วนใหญ่ในปีนี้ก็จะอยู่จีนเป็นหลักเลย
ก็ยังคงอยู่จีนเป็นหลักค่ะ ใช่
แฟนๆจะได้เจอหน้าอีกทีเมื่อไหร่นะ
ก็มาเจอกันได้ที่เมืองจีนนะคะ
<laughs> ถ้าอยากเจอใช่ไหม
ถ้าอยากเจอแต่ก็อาจจะแบบอยู่ๆก็แบบมีเซอร์ไพรส์เหมือนวันนี้
อ่า
มาเซ็นทรัลเวิลด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาเจอกันได้ค่ะ ในอนาคตก็อาจจะยังมีแบบเซอร์ไพรส์นู่นนี่นั่นอีกอะไรอย่างงี้ หนูบอกไม่ได้หรอกเพราะว่ามันเป็นเรื่องของอนาคตแล้วก็เป็นเรื่องของฟ้าลิขิตใช่
จริงๆแฟนๆไทยเขาเรียกร้องเยอะแค่ไหนแบบว่าให้มาไทยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ปีที่แล้วหนูก็ทำงานที่เมืองไทยบ่อยอยู่ค่ะ
เออ
ก็แฟนๆก็มีโอกาสได้เจอหนูบ่อยอยู่ค่ะ ก็ปีนี้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะเจอกับทุกคนบ่อยๆเหมือนกัน นี่ยิ้มใหญ่เลยนะคนนี้ มีความสุขมาก
เออเทศกาลอย่างนี้เราแบบว่าใกล้จะถึงแบบสงกรานต์หรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้เห็นไหมเฮ้ยยังไง
ก็พี่ๆทุกคนสามารถติดต่องาน
เออ
มาได้นะคะ ใน IG ก็มีเบอร์ติดต่ออยู่ค่ะ สามารถติดต่องานได้
แสดงว่าถ้าติดต่อไปก็พร้อมบินกลับมารับงานเลย
พร้อมค่ะ พร้อมค่ะ เงินพร้อม งานพร้อม ทุกอย่างพร้อมค่ะ
น้องซันนี่เราเป็นแบบไอดอลชาวไทยที่โด่งดังที่จีนแล้วคนบอกว่าตอนนี้ดังที่สุดแล้วเบอร์หนึ่งและรู้สึกไงคำนี้
ก่อนอื่นดังที่สุดไม่กล้าบอกไม่กล้านะคะ แต่ว่าถ้าถามว่าอยู่นานที่สุดไหมอันนี้หนูว่าหนูอยู่นานอยู่
อยู่นะ กี่ปีกี่ปี
<laughs> น่าจะได้เป็นที่หนึ่งอยู่
อยู่นะ
หนู อยู่วงการตั้งแต่วงการจริงตั้งแต่15แล้วค่ะ
อ่าฮะ
ถ้านับมาก็13ปีแล้วค่ะ ใช่ เพราะฉะนั้นก็ถ้าเทียบในความเก่า
ก็
ความแก่
เรียกโอเค
ก็คือซันนี่นี่เอง แต่ว่าถ้าเป็นที่หนึ่งในเรื่องของชื่อเสียงหนูว่ายังมีน้องๆ
อืม
เพื่อนๆอีกเยอะที่ดังกว่าหนูแหละ
เออ
จะได้มีอะไรที่ยังไม่ได้ทำและอยากทำ
ใช่
เออ
ที่อยู่มานานขนาดนี้
เมืองจีนอะคะ
หมดเลย
ทั้งหมดเลยในชีวิตวงการเรา
ทั้งหมดอะคะ หนูคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสใหม่ๆ ในทางการแสดงมั้งคะ
อ่า
ใช่ค่ะ ถ้ามีโอกาสค่ะ ถ้ามีโอกาสใช่
ยังไม่มีใช่ไหมตอนนี้
เคยมีมาบ้างค่ะ แต่ว่า อาจจะติดที่เวลาหนึ่งค่ะ แล้วก็สองก็คืออาจจะ แคสไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ย
เอาเหรอ
เราคาดหวังบทแบบไหนซันนี่คาดหวังบทแบบไหนที่เราอยากจะแสดง
คือหนูทำงานหรือว่าทำอะไรเนี่ยหนูไม่เคยคิดในเรื่องของความสำเร็จหรือว่าเราจะต้องไปถึงโพไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็คือ มีความสุขทุกครั้งในการทำงาน แล้วก็ คำนั้นเรียกว่าไงอะคะ ใช้ ตายละ คำนั้นพูดว่าไงคะ
แต่พูดจีนก็แปลไม่ออก
ใช่ใช่หนูคิดอยู่
ภาษาอังกฤษก็ได้ไม่ได้
คือมีความสุขทุกครั้งในการทำงานค่ะแล้วหนูก็จะพยายามทุกๆครั้งในการทำงาน
เออ
มันมีคำอีกคำหนึ่งอะแต่ว่า หนูพูดไม่ออกประมาณเนี้ยค่ะมีความสุขกับการทำงานในทุกชิ้นงานแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดในทุกชิ้นงาน ใช่
แต่อย่างช่วงนี้ถ้าในบ้านเรากระแสแบบยูริวายมาแรงแนวนี้
ประมาณนั้น อ๋
สนใจไหม
อ คือถ้าเอาจริงๆหนูว่าถ้ามีโอกาสแล้วกันค่ะใช่ค่ะแต่ว่าคือถ้าถามในตัวหนูตรงๆว่ายังไงเพราะว่าหนูเป็นนักร้องอยู่แล้วเพราะฉะนั้นหนูยังอยากจะทำงานในด้านนี้มากกว่าแค่ถ้าสมมติว่ามีโอกาสในเรื่องของการแสดง ก็อยากจะมีไม่ว่าจะเป็นยูริหรือว่าจะเป็นแบบบทธรรมดาอะไรก็ได้ค่ะหนูว่ามันเป็นโอกาสทั้งหมดใช่
ได้หมดนะ
ได้หมดค่ะได้หมดสดชื่นสดชื่น
ที่ฉันเห็นตอนนี้ไปโรงพยาบาลเป็นสุขภาพเกี่ยวกับสุขภาพอะไรหรือเปล่าตอนนี้ไปโรงพยาบาล
อ๋อก็คือทุกคนก็รักษาตัวกันด้วยนะคะช่วงนี้ใช่ค่ะเพราะว่าอาจจะด้วยความที่หนู
เออ
ทำงานติดต่อกันด้วยค่ะแล้วก็
อืม
กินอาหารไม่ค่อยตรงเวลาแล้วก็บวกกับทั้งแบบเราต้องคิดอะไรเยอะต้องทำงานอะไรเยอะมัน เลย อาจจะแบบมันมาในช่วงเนี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบบระเบิดในช่วงนี้ใช่
<laughs> เป็นอะไรฮะตอนนั้น
ก็คือไม่สบายนั่นแหละค่ะ
ไม่สบายเฉยๆก็เลยต้องไปหาหมอเช็คอาการก่อน
ใช่ไม่สบายเฉย ใช่ค่ะแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากค่ะเมื่อวานก็อยู่โรงพยาบาลก็คุณหมอก็ดูแลเป็นอย่างดี
อืม
แล้วก็วันนี้ก็มีร่างกายที่แข็งแรงมาแสดงโชว์ให้กับทุกคนแล้วก็ได้มาเจอพี่ๆทุกๆคนด้วย
แอดเอ บอกแฟนๆไม่ต้องเป็นห่วงไปหาหมอแล้วค่ะ
อ๋อไม่ต้องเป็นห่วงเลยค่ะตอนนี้แบบร่างกายฉันดีมาก เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะแต่ก็อยากจะฝากพี่ๆทุกคนด้วยนะคะแบบแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วย ร่างกายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ คือจะหาเงินยังไงหรือว่านอนแบบนอนน้อยยังไงก็ต้องรักษาตัวตัวเองดีๆด้วย
อืม
อย่าหักโหมงานหนักจนเกินไป
โอเค
โอเคค่ะ
มีอีก
อยากถามค่ะปี 2025 แล้วสเปคของซันนี่เปลี่ยนไปไหมคะ
สเปกอะคะ คือถามว่าเปลี่ยนไปไหม พี่ต่อก็ยังเป็น number one แต่ว่าคิดว่า จะอาจจะต้องเปลี่ยนสเปคหน่อยเพราะว่ามันไม่มีไงค่ะ <laughs> มันไม่มีก็เลยอาจจะต้องเปลี่ยนหน่อยแต่ก็ยังเป็นเหมือนเดิมค่ะก็ยังเป็น พี่ต่อเป็น number one เหมือนเดิมใช่
อย่างพรุ่งนี้มันก็มีสมรสเท่าเทียมอะไรอย่างเงี้ยซันนี่พูดถึงหน่อยได้ไหม
สมรสเท่าเทียม
เออแบบกฎหมายมันผ่านอะไรอย่างเงี้ยแบบไม่ว่าเพศไหนก็สามารถแบบมีความรักได้
เอ่อ คือหนูว่าเราอยู่ใน คือคุณพ่อหนูอาจจะสอนหนูตลอดว่า เราทำอะไรก็ได้อะค่ะขอแค่อย่าไปทำร้ายใคร อย่าไปรังแกใครเราอยู่เรารักเราชอบอะไรเรามีความสุขแล้วเราไม่ไปทำร้ายใคร มันก็ดีทุกอย่างอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชายรักชายหญิงรักหญิงชายรักหญิงมันเป็นความรักหมด ใช่ค่ะอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็พอค่ะใช่
โอเค
ดี